Your team's turn to ban.
โอเคแต่จะเกินนะ ไม่เชื่อแต่จะเกินนะ เอา Ryoma ป่า พิมพ์ขอมาเราดีกว่าขอมาขอมา แบทโทนเลยเหรอ แต่เราไม่ได้เล่นโทนนะ
Your team's turn to ban.
โอ้ my goose โอ้ my goose แมวโพงเออแบนดิ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโทษโทษ ด่าขนาดนี้ถึงกับรีบแบนเลยครับท่านผู้ชม
It's your turn to pick.
มีอีกเห็นไหมมีประโยชน์ขอมาขอมา ก็มาสิครับ อืมรอแป๊บรอแป๊บ อ่ะ เอา Ryoma ดีไหมเนาะ Ryoma ครับ มาแล้วก็จะผู้ชมมาแล้ว อ้าวเสียงหาย ชิบหายแล้วเสียงเกมหาย โอ้ไม่มันดิเงี้ยโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล รีบฟังหน่อยเว้ย อือหือแม่งแสบว่ะ ขอบคุณมากดีแหละ สวบสวบ สวบปับ รีบฟาร์มเร็วๆรีบฟาร์มไปแล้วจ้า โอ้ มานี่จ้ามานี่มาจี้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 จ้าไอ้แม่งนี่ไงมึงก็จะตายนะไม่ตาย น้อยจะมาชิมน้องทีนะ อืมถ้าเมื่อกี้สตันโดนนี่จบแล้วเนี่ยมาเร็ว ดูเลือดดีดูแล้วดูแล้วเรียบร้อยโอ้โหเฮียหวานหมู อืมเกือบโดนนะนะเฮ้ย เขาโจมตีเลย Attack Attack ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคขอบคุณมาก สวบ Attack เลย Attack เลย Attack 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 ว้าย ถลำว่ะ ใช่คีแต่มันเอานี่แม่งเลย สวบ <laughs> รอลัดช็อตคนอื่นเขา เฮ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหแค่ขู่เนี่ยไอ้เหี้ยเจ็บว่ะกูอะ สวบ กระซวกกระซวกฝาบ ดูดปับ ปับ ฟวบเนี่ยเป็นไงเฮ้ย ย้อน มึงแฮกแมปใช่ไหมสัตว์ อันตีอีกห้าวิจ้า อืม ว้าย ซอยไข่เนี่ยซอยไข่เนี่ย นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะการฟาดฟันของฉัน สวบกระเสือกกระเสือกกัน สวบ ไว้แทงว่าว ว้าย เรียบร้อย โอเคเมื่อกี้ไปปรับใหม่มาเสียงเกมมันก็จะดังๆหน่อยลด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 หน่อยว้ายมา ว้าย ว้าย ไม่มีใครกันป้อม ตายตายตาย ไม่ของกูจริงนะไอ้สัตว์ไปไหน หืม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  นี่ไงสัตว์โดน อังสีแม่งโดนตีป้อม ไอ้สัตว์ไปไหน มาดิมาดิ อืมไม่มา
Clear the attack!
นี่ นี่ความโหดร้ายของกูมึงเห็นหรือยัง ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปก่อนจ้า ขอบคุณมากแต่ไม่เป็นไร ไว้ ไปก่อน
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มึงจะคิดจะสู้กับ เอ่ออะไรวะ <laughs> Ryoma อยู่ๆก็เริ่มเชื่อตัว ดูดเลือดมาจ้า
Onslaught.
ว้าย
Down.
โอเมนต้องได้แล้ว
An enemy has been defeated.
สวย โอเมนหนี เออไม่เป็นไรดีดีแล้ว
You have defeated an enemy.
ขอโทษที่ขำแบบนั้นนะ แต่กูแล้วมันสมเพช ขอโทษ
An ally has been defeated.
entertain นะทุกค น ว้ายทุกคนต้องการไฟ
I need
โอเคโอ้ยดีนะหลบทัน อ๋ออันนึงกลับบ้าน
An enemy has been defeated.
อื มรวบได้ตรงจังหวะมาก
Dominating. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Retreat!
Double kill.
อู้กระจอกมากเลยหนู
Retreat!
ขอชุดเดียวหน่อยละกัน ไม่เราไม่ได้มีท่าเต้นนี่หว่าเรากดสติกเกอร์ไปก่อน
Your team has destroyed a tower.
เขาเรียกว่ากดยั่วยวนกดยั่วยวน ว้าย ว้าย
Retreat!
Onslaught.
ตายเลี้ยวตายเลี้ยว
I'm coming to help! Retreat!
Legendary.
สุดยอดเพื่อนกู พอกูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูไม่ได้ไปช่วยเนี่ย
I walk a lonely
เว้ยแม่งไอ้ปิดแจ้งเตือนไปดิ เว้ยเรียบร้อยเสียงหายเลย เรียบร้อย เดี๋ยวขอ กลับไปแก้เสียงก่อน แป๊บนึง โอเคมาแล้วจ้า
My way. Why can't I have nice
Summoned.
เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายเว้ย
Your team has destroyed a tower.
ว้า
Not get in my way.
เรียบร้อย <laughs>
Legendary!
เราต้องจบสามเลนแล้วล่ะ
Dominating!
ดวบเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
ดูด เออเออเว้ยกำลังจะกิ้งเข้าไปในป้อมเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายเจอกันโจ้ขออภัยในเรื่องเสียงเกมที่มันหลุดไปบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับเจอกันครับ